ตาก
ตากบ่ครับ
คั่วตากแล้วก็เขาเจ้าซื้อโลละแปดสิบบาท
อ๋อ คันตากคันเราคั่วแล้วเนาะ
คั่วแล้วคั่วแล้วนี่โลละแปดสิบบาท
คันบ่ได้คั่วมันก็สิถูกกว่านี้เนาะ
ห้าสิบบาทมันนี่คั่ว
อ๋อ
ของมีค่าไม่แพ้ปลาเลยครับ แต่หลายคนทิ้งลงถังขยะ ไม่รู้ว่าของเหลือใช้อินทรีย์ที่มาจากในครัวหรือในแปลงเกษตรนะครับ ถ้าอะไรเป็นของเหลือใช้อินทรีย์เนี่ย สามารถนำมารวมพลังกับพดสองจุลินทรีย์ที่ย่อยของเหลือใช้ให้กลายเป็นปุ๋ยได้ครับ ของอร่อยก็นำไปกิน นำไปขาย ของเหลือทิ้งนำไปทำน้ำหมักปลาได้ เดี๋ยวช่วงท้ายวิดีโอฟังคำแนะนำจากคุณพิษฐากรนะครับ แต่ช่วงนี้อาจารย์แดงขอพาทำแบบง่ายๆก่อนครับ การใช้พดสองแปรรูปขยะอินทรีย์จากครัวเรือนครับ
ขอทราบวิธีการทำน้ำหมักปลาหน่อยครับ
วิธีการการทำน้ำหมักปลาง่ายๆเลยครับ เพียงแค่คุณมีพดสองที่จะเป็นตัวย่อยนะครับ
อันนี้เลยใช่ไหมครับผม
อันนี้เลยครับผม
อ๋อ โอเคครับ
อันนี้หาซื้อไม่มีนะครับ อันนี้ต้องไปขอที่พัฒนาที่ดินทุกจังหวัด
ได้ทุกที่เลยนะครับ
ได้ทุกที่ครับผม
ครับผม
และทีนี้การการหมักง่ายๆเลยนะครับ ปลาขี้ปลาหัวปลาคือ
รับฟังเพิ่มเติมได้นาทีที่ห้านะครับ
ของเหลือ
แต่ตอนนี้ครับของเหลือทิ้งที่อาจารย์แดงได้มาจากการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ก็คือไข่ไก่กะปิน้ำปลาที่คลุกเคล้าไว้เหลือทิ้งนี่แหละครับนำมาผลิตเป็นพดสองอย่างไร เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับ หากใครต้องการรู้ข้อมูลชุดเต็มนะครับ ก็เข้า Google พิมพ์คำว่าพดสองกรมพัฒนาที่ดินนะครับตรงนี้ได้ข้อมูลอย่างละเอียดเลยครับ ทั้งสายพันธุ์จุลินทรีย์ วิธีการใช้คุณประโยชน์ต่างๆ มากมายก่ายกอง ใครชอบงานทางด้านวิชาการอยากรู้สาระเยอะๆ ชัดๆ ค้นเพิ่มเติมได้ครับ ในวิดีโอ YouTube ผมทำเป็นเพียงแค่บางส่วนเล่าเรื่องให้ฟังครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการรับชมแล้วก็นำไปใช้ มาถึงกระบวนการที่เราจะต้องนำของเหลือใช้ที่มีในครัวหรือได้จากแปลงการเกษตรมาผลิตครับ วันนี้อาจารย์แดงก็มีการผลิตจุลินทรีย์มากมายครับ ทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อี เอ็ม มาถึงคราวของพดสอง เคยทำไว้เมื่อปีก่อนนะครับ ใช้หมดแล้ว ก็มาทำอีกรอบนึง นำพวกข้าว แล้วก็เปลือกไข่ครับ นี่อันนี้ทุบแล้วเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือจากการผลิตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ เป็นไข่ไก่บางส่วน แล้วก็ผักต่างๆนะครับ ผักผลไม้ถ้ามีใส่ได้เลยครับ นี่เป็นของที่เก็บไว้นานเกินไปก็มี หรือบางอย่างก็เป็นของทิ้งที่ได้มาจากวัดนะครับ อันนี้ท่านให้มารวมถึงเศษอาหารก็นำเลยครับไปใส่นะครับ ถ้าเป็นในครัวก็เป็น ขยะจากจานนะครับที่ไม่มีผงซักฟอกหรือน้ำยาล้างจานนะครับ ให้เป็นน้ำแรกที่เราล้างลงไปได้เลย แล้วก็จุลินทรีย์จะทำงานได้ดีขึ้นครับ หากมีการสับหรือการบดบ้าง อย่างเช่นเปลือกไข่ ถ้าเป็นข้าวน้ำตาลอันนี้ดีครับ ใส่ไปได้เลยครับ เพราะว่าช่วยเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ด้วย พูดง่ายๆว่าของเหลือทิ้งครับ เราก็ใส่ไปได้ ปริมาณของน้ำก็ไม่ต้องมากเกินไปนะครับ สัดส่วนค่อยๆเพิ่มขึ้นได้ครับ แล้วก็จุลินทรีย์ พดสองเนี่ยจะช่วยผลิตสารเร่งการเติบโตเรียกได้ว่าเป็นฮอร์โมน พืชราคาถูกเลยครับ เพราะว่าเราขอได้ฟรีทั้งออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ไปลองอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ มีอีกเยอะครับ ล้วนเป็นจุลินทรีย์เป็นฮอร์โมนที่เร่งดอกใบและการเจริญเติบโตของพืช กระตุ้นการงอกของเมล็ด และยังช่วยในการย่อยสลาย ซังข้าวหรือตอข้าวนะครับ ที่ทิ้งอยู่ตามทุ่งนาได้ด้วยครับ ไม่ต้องเผาทิ้งเลยครับ แล้วก็ใครที่มีของเหลือทิ้งในครัวนำมา ทำได้เลย หลังจากนั้น อย่าลืมทุกๆวันก็ต้องมาคนนะครับ เห็นไหมครับว่า ตรงนี้เนี่ยเริ่มมีราเจริญงอกงามมาแล้วครับ สีขาวมาเลย ในนี้มีทั้งราแล้วก็แบคทีเรียนะครับ คนทุกวันครับ สิ่งสำคัญถ้าคนได้เช้าหรือเย็นหนึ่งครั้งก็จะดีมากๆเลยครับ นี่คือของดีที่เราสามารถผลิตได้เองครับ ฮอร์โมนพืช ส่วนใครมีหอยเชอรี่นะครับ ทั้งเป็นของที่ได้จากนาและก็การเลี้ยง รวมถึงคนที่หาปลานะครับ อย่างในภาพนี้ครับ มีการใช้ปลาในการแปรรูปเยอะๆ ของเหลือทิ้งเยอะ มาดูวิธีการทำน้ำหมักปลากันเลยครับผม ตามสัญญาไว้ครับ
โอเคครับ หัวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้จะมาขอความรู้นะครับ เรื่องการทำน้ำหมักปลาจาก พดสอง จากผู้เชี่ยวชาญครับ หัวหน้านิดนึงแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผม ชื่อพิถากรภูริสัทธาดาครับ เป็นนักวิชาการเกษตรจากสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานีครับผม
ขอทราบวิธีการทำน้ำหมักปลาหน่อยครับ
วิธีการการทำน้ำหมักปลาง่ายๆเลยครับ เพียงแค่คุณมีพดสองที่จะเป็นตัวย่อยนะครับ
อันนี้เลยใช่ไหมครับผม
อันนี้เลยครับผม
อ๋อ โอเคครับ
อันนี้ หาซื้อไม่มีนะครับ อันนี้ต้องไปขอที่พัฒนาที่ดินทุกจังหวัด
ได้ทุกที่เลยนะครับ
ได้ทุกที่ครับผม
ครับผม
และทีนี้การการหมักง่ายๆเลยนะครับ ปลาขี้ปลาหัวปลาคือของเหลือ หรือเป็นของดีก็ได้ ถ้าเราถ้าเรามีเยอะก็เอามาหมักเอาสัดส่วนเนี่ยปลาหรือว่ากินขี้ปลาหัวปลาเนี่ยสามสิบกิโล
อ๋อ ครับ
นะครับและก็ผักผลไม้เนี่ยเอาผลไม้เนี่ยสิบกิโล
ครับผม อ๋อ ด้วยถึงจะดีใช่ไหมครับ
ด้วยถึงจะดี
อ่า ถ้าไม่มีผลไม้ได้ไหมครับ
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันแต่
แต่ไม่ดีเท่าใช่ไหม
ถ้าผมอยากให้ใส่มันมันเป็นสัดส่วนก็คืออ่าขี้ปลาหัวปลาเนี่ยสามสิบกิโล
อ๋อครับผม
ผลไม้สิบกิโลกากน้ำตาลสิบกิโล และก็น้ำสิบกิโลหรือสิบลิตร
แล้วใช้พดเท่าไหร่ครับ
พอดอหนึ่งซอง
อ๋อ พดใส่ก่อนหรือใส่ทีหลังครับ
ใส่พร้อมกันเลย
อ๋อ เรียกว่าเอาส่วนผสมมา
มารวมกันเลยคลุกเคล้าให้เข้ากัน
รวมกัน
และก็หมัก
ครับผม
การหมักเนี่ยยิ่งนานยิ่งดี เพราะว่าให้ปลาย่อย
หมายความว่า
ถ้ามันมีกลิ่นเราก็เติมกากน้ำตาล ทุกวันนี้
อ๋อ
ขบวนการต่างๆเนี่ย
ครับ
ถามว่า เอาอย่างอื่นได้ไหม เอาน้ำตาลได้ไหมได้ ถ้าคุณหาหาได้สะดวกง่าย เอาน้ำตาลใส่ก็ได้
แทนกากน้ำตาลนะครับ
ใช่ครับผมมันยิ่งยิ่งดีกว่า
อ่า ครับ
ซึ่งมันมีความหวานมากกว่านะครับ แต่ถามว่าบางคนว่าเอ้าเอาทำไมต้องเอากากน้ำเอากากน้ำตาลหรือเอาน้ำตาล เพราะว่าจุลินทรีย์ตัวเนี้ย มันต้องกินอาหาร
ครับผม
ถ้าไม่มีอาหาร กลิ่นมันจะแรง มันจะปล่อยก๊าซที่มันมีกลิ่นเหม็นออกมา
ระยะเวลานานเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนหรือเป็นปีครับ
เอ่ออย่างต่ำหนึ่งเดือน
ต่ำ แต่น้อยสุดเนาะ
ส่วนมากส่วนมากเขาหมักเนี่ย มีแต่สามเดือนอัพ เพราะว่าปลามันกลิ่นมันแรง
อ๋อ
ก็คือหมักจนกว่ากลิ่นมันแบบมันจะพิรมคนใช้อ่ะ
ต้องใส่เกลือไหมครับ
ไม่ไม่ครับ
ไม่เป็นน้ำปลานะ <laughs> โอเค
ไม่ไม่ไม่ครับคือส่วนมากเนี่ยคนคนที่เขาทำเนี่ยเนาะ คือเอาเอาง่ายๆเลย ทำให้มันไม่มีกลิ่น
ครับ
มันถึงจะสะดวกในการใช้หมายถึงว่าคนใช้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่น
ปิดฝาไหมครับ ให้สนิทไหมครับ
ปิดปิดไม่สนิท
อ๋อ ครับ
ก็ให้อากาศเข้า เพราะจุลินทรีย์ตัวนี้เขาเป็นสิ่งมีชีวิต เขาต้องการอากาศหายใจแล้วก็ตั้งไว้ในร่ม
ในร่มด้วย
ในร่มอย่าตากแดดนะครับ
โอเค อา โอเคครับผม
ฉะนั้นคือถามว่าเป็นปีได้ไหมได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันยิ่งแบบกระดูกปลาแบบย่อยเลย
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้พวกนั้นด้วย
อ๋อ
ที่มาจากกระดูกปลา
แคลเซียมด้วยนะ
แคลเซียมด้วย
โอเคครับ นี่คือวิธีการทำน้ำหมักน้ำหมักปลาแบบง่ายเนาะ
แบบง่ายเลย แบบง่ายเลยคือไม่ไม่ต้องไปแบบเฮ้ยมันต้องมีหลักนู้นหลักนี้หลักการทำง่ายๆ
ด้วย
เพียงแต่คุณลงมือทำมันก็สะดวก
ครับผมแล้วก็พดสอง หนึ่งซอง
หนึ่งซองแค่นั้นเอง
โอเคครับผม ดา นี้คือสูตรแรกนะครับขอบคุณมาก
ส่วนแรกครับผมครับ
ๆเลยครับผมครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณคุณพิถากรเป็นอย่างสูงนะครับ อย่าลืมครับวิธีใช้และรายละเอียดมีในหลังซอง ค้นคว้าเพิ่มเติมได้ทาง Google นะครับ พิมพ์คำว่า พดสอง และใครอยากรู้เรื่อง พดหนึ่ง อาจารย์แดงได้ทำปุ๋ยเป็นตันใช้เองที่ไร่ห้าดาวครับ ด้วย พดหนึ่ง และวันนี้มีฮอร์โมนมีจุลินทรีย์บำรุงพืชดีๆมาฝากก็คือผลิตได้ด้วย พดสอง ของดีของฟรีที่แปลงของเหลือใช้จากในครัวเรือนให้เป็นปุ๋ยที่มีค่าต่อต้นไม้ครับ ขอขอบพระคุณทุกวิวทุกไลค์ subscribe เป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับผม